แม่ข้าวเหนียว อันนี้ไข่อันนี้อุ่นแล้วมันฟองนะ ก็แล้วเจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าว แล้วเบิ้งหนึ่งปลาคอใหญ่ หนึ่งปลาคอใหญ่แล้วหมอนี่ผัดมาอัน ลาบงัว
มาได้ลูกหลานเลย
เออคุยให้เพิ่นเบิ้ง
เข้า
พาดเนื้อปลาคอใหญ่พี่น้องแล้วเบิ้ง ซีนปลาคอใหญ่ อืม อืม
ผู้ซื้อไว้จัก
อืม พักมาทางนั่งต่อ
อืม
อืมข้างล่างเออ แก้วขมจ้ะ อืม
แก้วขม มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ
อืม อืมจำแก้วขม
จำบุยจำบุยที่เจ้าเฮ็ด อันมาบ้านเฮาอีหยังก็แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
จะแม่งเหนือแท้
อืมก็มาฮอดบ้านกินหยังก็แซ่บ แซ่บบ่ไง
แซ่บ
อืมกิน
วางกลางเด้อ
เออ มักนี่เล่มดู
คือมื้อสันแต่เจ้าติดติ <laughs> จะว่าตอนคือพี่ใหญ่ คือว่าพี่ใหญ่
มันเปลี่ยนจังวะ
อืม
เออกูสั้นย้อนเท่าไว้ซะเลย
อืมเราหม่มไข่ เจมันเนี่ย
กับข้าวเช้าทันได้แล้ว กลางวันเฮ็ดรอแล้ว <laughs>
ลาบงัวจ้ะพี่น้อง ลาบงัว
คุยยังคนได้
บ่ทันนอน อาบน้ำแล้ว มึงมาล่ำเลิกมาตีห้า ตีห้าแล้ว ทำงานส่งงานต่อ พอดีเขาเห็นได้กินแล้ว กำลังสะลึมสะลือข่อย ความสะลึมสะลือบางนี่ลาบงัวอีสิลาบงัวให้
ผักชีผักชีนางตึง ผักชีสีตึง
อืม อืม แม่งก็แซ่บจ้ะพี่น้อง แม่ฟ้าหนูสอนไม่สดแม่งขอว่าสดดอกจ้ะ เอาเยอะเลย
เจอประเดี๋ยว
อืม
แม่จำได้อยู่
บ่
จำแจ้วขมปูดเลย
จำ
เจ้าซิดออกให้ยังเจ้าคุยเลย
เดี๋ยวกูไปหาตอนข้างในเนาะ ซื้อเดี๋ยวมันซื้อ ซื้อใช้บักบัญชัย แล้วจุกเอิญมันบักเขียว เพราะหยังกับเบิ้งอะโลด
<laughs> เขาสีผิว ผิวขาวๆเขาเอาไปเมิดครับ อืมเกิดรุ่นเขาเขาเอาแต่สีแดงไว้ให้
อืมผู้ใดเอาไปเนาะบ่มีผู้ใดเอาอีตีกันคือกับกันกับมึง
เอาผมจะเรียกเดี๋ยวเอาไปก้อนเลย
เอาบักเถอะ
อืม แม่มาแม่
แม่น
อืมแม่มาสั่งว่า
แม่ประพันธ์ให้กินคือกล้องหักไป ขอไป ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่ให้หา
สี่
แม่พรมาเบิ่ง
สี่
ให้
เอายัง
เอาละ